กรีดผนังให้เป็นร่องก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้จระเข้รีแพร์ตัวนี้นะครับ ใส่น้ำให้มันเหลวหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้แปรงรูดในร่อง หลังจากนั้นเราก็ฉาบโป๊ปกตินะครับ รอให้ปูนมันแห้งหรือว่าปูนหมาดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ปูนสกิมอีกทีนะครับ ปูนสกิมเสร็จแล้วก็มาขัดผิวให้มันเรียบนะครับ มันจะได้ดูหลังจากนั้นมันจะได้ดูสวยงามดูอะไรนะครับ ไม่เป็นร่องไม่เป็นอะไรตอนที่เราฉาบนะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาลงสีรองพื้นนะครับ เป็นสีรองพื้นสูตรน้ำมันนะครับ คือเป็นสูตรแบบใสๆนะครับ
โอเค
เนี่ยไม่ติดมือเลย
หลังจากนั้นก็จะเป็นงานกันซึมนะครับ ผมจะลงรูปซีลก่อนนะครับ ลงรูปซีลรอบแรกแล้วก็ลงตาข่ายไฟเบอร์ หลังจากนั้นก็จะเก็บรูปซีลอีก 2 ครั้งนะครับ มันก็จะเห็นร่องรอยตาข่ายไฟเบอร์ เป็นรอยตาข่ายอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเก็บสีจริงภายหลังนะครับ จะเก็บสีจริงรอบบ้านเลยนะครับ นี่ก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บกวาดความเรียบร้อยนะครับ ให้เจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่าเราทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บกวาดเศษปูนเศษอะไรที่มันหล่นเคลียร์พื้นที่ให้ลูกค้านะครับ